อยู่ที่ปากทางเขาตาโลนะครับพัทยาใต้ชลบุรีครับวันนี้เต็มวงหมอลำใจเกินร้อยวงใหญ่ครับ จะเริ่มทำการแสดง 2 ทุ่มนะครับถึงตี 2ครับพี่น้องชลบุรีพี่น้องระยองจันทบุรีพี่น้องตราดพี่น้องฉะเชิงเทราวันนี้เรามาให้กำลังใจมาชมผลงานใหม่ของหมอลำใจเกินร้อยนะครับอยู่ที่ ปากทางเขาตะโลนะครับ พัทยาใต้ชลบุรีครับผม ตามคำมั่นสัญญาวันนี้ผมจะมาขายของ ใครซื้อไม่ซื้อก็สามารถอยู่ตรงนี้ได้นะฮะ ผมจะปักหมุด ปุริสายนะครับผม ยูนี่บ่ตกดิครับยูนี่ฝนบ่ตกเด้กำลังสิเริ่มเตย2 ทุ่มครับผม วันนี้ผมได้พูดไปตั้งแต่ช่วงกลางวันนะครับบอกว่าจะ มาไลฟ์สด ขายบอสแคร์ขายภูริสายนะครับก็มาตามคำสัญญาจะจัดโปร จะจัดโปเตโต้ให้เลยนะครับ โปรยังดีอ่ะ เขาเรียกว่าโปรอะไร โปรเปิดวง จะจัดโปรเปิดวงนะฮะ อันดับแรกช่วยกดแชร์ให้หน่อยแต่งหน้าไปด้วยแล้วก็ขายของไปด้วยนะครับคุยไปด้วย ใครไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับเข้ามาชมมาเชียร์มาพูดมาคุยมาคอมเมนต์มามีคำถามมาอะไรใดๆได้เลย นะครับมามีคำถามมามีเอียงก็ได้ครับมีอย่างใดกับผมครับผม มีเรื่องก็ได้ครับ <laughs> มีอย่างอื่นบ่ได้ครับมีเรื่องใดอยู่ช่วยกดแชร์กดไลค์หน่อยพี่ๆแม่ๆบ้าน AB ครับ ใครที่กำลังหลับไหลอยู่ไปปลุกพลังบ้าน AB ขึ้นมานะฮะช่วยแชร์ช่วยไลค์หน่อยเดี๋ยวจะเอาของมาขายนะครับไม่ได้ขายของนานไปแล้วเราก็จะมาขายของกันนะครับบริจัดโปรให้พี่น้องโดนเราเด้อนะกดลิงก์ที่ปักหมุดนะสำหรับใครที่สนใจสินค้านะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดเลย นะครับแล้ววันนี้ผมจะมีโปรเดี๋ยวรอฟังก่อนว่านะครับไม่เป็นอุปสรรคแสดงเหมือนเดิมที่อุไรวันมาเลยบ่ต้องกังวลถ้าขึ้นหน้าขึ้นหลังมันสิบ่ได้มาเฮ็ดใจง่ายๆไว้แล้วก็มาซะ เดี๋ยวผมอันนี้ดีกว่า ผมเปลี่ยนแนว ผมมีแนวว่างของขาย โอเค ออกงานใหม่เนาะอีหยังกับบ่มีมื้อวานนี่ บ่มีหยังจ้ากอย่าง เครื่องสำอางกับเมิด เครื่องสำอางกับคือมันก็จะมีมันไม่ได้หมดหรอกแต่มันก็จะมีแต่ของปีที่แล้ว ขอบคุณดาวครับ ได้ยินเสียงชัดเจนอยู่ใช่ไหมครับผมทุกท่านครับ ได้ยินเสียงชัดเจนอยู่มันบ่ครับ โอเคโอ้ โอเคเนาะครับโอ้อันนี้บ่ขายด้วยนี่ เอามาห้อง โลปุ เอามาห้องสินค้า นี่บ่ได้ขาย มาใส่กันซื้อเร็วๆมาใส่กันซื้อผมสิแต่งหน้า ชลบุรีฝนตกหนักสร้างมันสร้างชลบุรีครับผมตกลงไปโลดไปตกทางพุ่นละ มาได้อยู่ใจเกินร้อยนี่จะตกให้ได้แสดงก่อนฟ้าฝนให้ไปตกทะเลก่อนเด้อให้ลูกหลานเปิดทางให้ทำมาหากินแต่ตอนนี้คือฝนไม่ตกนะครับ ฝนบ่ตก แก่งจังปังอยู่ได้หรอบางหันอะไร ฝนไม่ตกนะครับทุกคนฝนบ่ตกเด้ มา ผมบ่ตัวดอกคันบ่จำเป็นน่ะ เกิดเป็นคนมาบ่เคยตัวคนอย่างเทื่อ <laughs> ข้าเจ้าว่าฝนตกสิไปยากอย่างน้ำฝนดูเนี่ย มันบ่ตกแหมเฮ็ดจังไดมันบ่ตกฝนบ่ตกก็คือบ่ตกตัว อย่าทานั่นทานี่หลายถอดยะแม่เอ้ยมาโลดถอดคันสิมาก็ได้ คันสิมาน่ะมันบ่ยากดอก อันนี้หังหอบกันมาแต่สารคามหมุนตัว แม่นบ่สั่น ไก่ยังว่ามันบ่ตกแม่ยายเบลล่าฝนบ่ตกแหม เจ้าสิมาคือบ่มา